ปั๊มเมาส์เนาะ
ตัวนี้ เป็นปั๊มเมาส์นรกซื้อตอนนั้นอยู่ที่ราคาแล้วก็
แล้วยางหน้าช่างเส
มิชลินครับผม
ชลินโอ้โหเส้นเท่าไหร่ช่างแล้วตัวเครื่องอ่ะช่างเสมา
เครื่องนี้
ลงอะไรไปบ้างครับ
มีแคมอย่างเดียวแคมตัวเดียว
จริงเหรอ
เดิมครับ
เฮ้ย
เดิมทั้งดุน
หมกหรือเปิด
หมกกึ่งหมกกึ่งเปิด
กึ่งหมกกึ่งเปิดเฮ้ยแปลกว่ะ เริ่มสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel First Start นะครับวันนี้นะฮะเราจะมาพรีวิวนะฮะรถของ ช่างเสนะครับทุกคนนี่นะครับช่างเสครับสวัสดีครับ ครับผมช่างเสนะวันนี้นะเราจะมาพรีวิวรถของช่างเสนะครับก็จะเป็นรถอะไรช่างเส
เวฟ110i ครับผม
110i ตัวเก่าเนาะ
ครับ
ตัวเก่าตัวนี่แหละ ก็ช่างเสทำอะไรไปบ้างครับ
ก็จะมี
ครับ
เบรกหน้าแบมโบ้
ครับผมเบื้องหน้านี้นะ
แล้วก็มือ ครับผม
เท่าไหร่ช่างเสจำได้ไหมปั๊มเมาส์เนาะ
ตัวนี้ เป็นปั๊มเมาส์นรกซื้อตอนนั้นอยู่ที่ราคา1,100
ครับผม แล้วก็เป็นจานเดิมนะฮะ
ครับจานเดิมครับ
แต่ว่าหมุดทอง ไม่รู้ โชคเดิมฮะ โลก็เป็นของโยโกแดงอย่างดีเลย900นะ900 พัน แล้วยางหน้าช่างเส
ยางก็ มิชลินครับผม
ชลินโอ้โหเส้นเท่าไหร่ช่างเส
หน้านี้อยู่750หลัง780
อ๋อช่างเสใส่เป็นไซส์เท่าไหร่ครับ50 100
ครับผม
50/100เนาะ ข้างบนเลยครับ ก็จะเป็นนี่เขาเรียกว่าอะไรช่างเส
คาร์บอน
กาบบน
กากบนคาร์บอน
เท่าไหร่ครับช่างเส
น้ำตัวนี้ได้มาในราคา159 บาท
159 บาท
ลาซาด้า
โอเคลาซาด้านะขวัญใจลาซาด้านะอันนี้ก็เป็น
ครับ อันนี้120 บาท
ทั่วไปแหละ
ครับซื้อทั่วไป
แล้วก็มีที่อุดกระจกน็อตอุดกระจกเนาะสีทองตัวเท่าไหร่ช่างเสน็อตสีทองนี่
อันนี้มาเป็นคู่ครับคู่ละ100
โอ้โหนี่เหรอ
ครับ
โอ้เอาเรื่องอยู่นะชุดหน้าก็เท่านี้เลยช่างเสหมดแล้วเนาะ
เรื่อง ชุดหน้าเล็กๆน้อยๆครับ
หมดแล้วเนาะ แล้ว ชุดสีอะไรช่างเส
ชุดสี
มันเป็นสีแดงหรือสีส้มนี่
แดงอมส้มครับเพราะรถมัน
แดงเหลือบส้มเนาะ
ครับ
เฮ้ยแปลกว่ะ <laughs> โลก็โลแดงเนาะ
ครับส่วนแดง
ต่อมาครับก็จะเป็นการสะบัดเนาะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับกันสะบัดโอลิน
โอลิน
1,200 บาท
1,200 บาท
ครับ
ได้ใช้งานสักทีไหมครับนี่
ใช้จน
ใช้งานได้จริงไหมครับ
แตกแล้ว มันแตกแล้วใส่สวยงามไม่เฉย
<laughs> โอเค ต่อมาก็มีอะไรอันนี้มันเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร
อุดปลายแฮนด์
อ๋อเท่าไหร่ครับ
150 บาท
พรีวิวนะคร่าวๆพรีวิวหรือรีวิวไม่รู้จัดไปแบบเร็วๆ โอเคตรงนี้ก็เป็นคันเกียร์เท่าไหร่ช่างเส
คันเกียร์นี้จำไม่ได้แล้วครับ
ก็หลักร้อยนี่แหละ
ใช่
ไม่เกินคงไม่เกิน400หรอก
ครับ
กับขาตั้งเนาะขาตั้งเตี้ย ข้างหน้าได้โหลดไหมครับช่างเส
โหลดครับผม
โหลดกี่นิ้วครับ
นิ้วครึ่งครับผม
มันก็จะประมาณนี้นะทุกคนอย่างเตี้ยเลย โอเคครับทางนี้ก็จะเป็นโซ่สเตอร์นี่ช่างเสใส่เบอร์อะไรครับ
14-30 ครับ
14 30 14 30อ๋อก็
ครับ
ถือว่า ยังเล็กอยู่นะโอเคครับต่อมาครับช่างเสครับนั่งลงเลยครับนี่ ช่างเสใช้เป็นสวิงอาร์มเลยครับ
อันนี้จำชื่อเขาไม่ได้นะครับ
อันนี้เป็นสติกเกอร์เขาใช่ไหมครับเป็นยี่ห้อเลยอ๋อ
ครับเป็นยิงมาเลย ครับ
ก็แพงไหมครับสวิงอาร์มตัวนี้
680 บาท
ยื่นกี่นิ้วครับ
2 นิ้วครับ
2 นิ้วนะก็ราคาน่าเล่นอยู่นะโช้คก็โช้คเดิมไหมนี่
ครับชกเดิมดำ
โช้คเดิมเนาะก็ไล่เป็นน็อตทองอะไรก็ประมาณนี้นะ โซ่ก็สีเขียวอ่ะอย่างแจ่มอันนี้ก็เป็น
คาร์บอน
ฟิล์มลอยน้ำใช่ไหมครับนี่
ครับฟิล์มในน้ำหมดครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น่าจะ100
สวยนะ
เดียวครับถ้าจำไม่ผิด
โอเคมาเราไปดูฝั่งนั้นกันเลยดีกว่ามา เบาะละช่างเสเท่าไหร่ครับ
หมอนี้ได้มา400 บาท
400 บาท แจ่ม <laughs> โอเคน่ารักฟุ้งฟิ้งทางนี้ก็จะมี ตรงนี้คือ เรียกว่าอะไรบัง
บาง
ตุมมาแหละ
<laughs> บางตมง่ายๆบ้านเรา
<laughs> เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จำราคาไม่ได้
สวยนะสวยสวยคงยังไม่เกิน
งานอะไรนะเหมือนกัน
300-400หรอกมั้งประมาณนี้นะโดยประมาณเนาะ
ใช่ประมาณนั้น
เอ้ยลืมถามว่าชุดสีนี้ช่างเสทำเองหรือว่าสั่งมาครับ
สีเดิมติดรถครับ
เฮ้ยสีเดิมติดรถแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เอาสั่งเขาทำเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่มันรถมัน5 ปีแล้ว5 ปีแล้ว5 ปีแล้ว สีมันเลยเป็นออกอมส้มแต่ก็ได้
ปกติมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
ครับเป็นแดงสดอย่างนี้เลย
อ๋อเฮ้ยแปลกดีนะ <laughs> ถ้าไปลงเคลือบเงาหน่อยก็สวยแล้วเลยโอเค
ใช่
มา ทีนี้นะก็จะเป็น ตรงนี้เราก็ไล่ไปแล้วเนาะอย่างหลังก็เท่าไหร่60 100 60 90ก็ประมาณนี้เนาะชุดข้างหลัง แล้วตัวเครื่องอ่ะช่างเสมา
เครื่องนี้
ลงอะไรไปบ้างครับ
มีแคมอย่างเดียวแคมตัวเดียว
แคมตัวเดียว นอกนั้นเดิมหมด
นอกนั้นเดิมครับ
เดิมทั้งนั้นจริงเหรอ <laughs> เฮ้ย
เดิมครับ เดิมทั้งดุน
เดิมเลยใช่ไหมแต่ว่าแคมล่ะเป็น
ยกเว้นแคม
คอหมกเหรอหมกไหมหมกไหม
คอหมกครับ
คอหมกโอเคมา เราจะมาคุยกันเรื่องท่อกันเลยดีกว่ามาตัวนี้ก็เป็นบางท่อ
ครับบางท่อ
บาง
ถ้ามีรอยเล็ก
อันนี้เป็นท่ออะไรครับ
ท่อผ่าสามรูครับผ่าตลาด
ผ่าตลาด
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้มาอยู่680 บาทเหมือนกัน
โอ้ สวยอยู่นะ คอท่อก็รู้สึกว่าจะใหญ่ๆอยู่นะ
25 แล้วเบิด28
รู้สึกว่าเอ้ยลูกเดิมจริงเหรอ
เดิมครับเดิม
มันวิ่งออกไหมเนี่ยลูกเดิมคอใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะเดิมแล้วมั้ง
เดิมครับเดิม
มาโอเคมาสุดท้ายแล้วช่างเสเรามาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่ามาไปกันแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่า เช็คเช็ค นี่รอบเดินเบานะทุกคนนิ่มเฮ้ยมันเป็นผ่าหมกใช่ไหมครับ
ครับ
หมกหรือเปิด
หมก กึ่งหมกกึ่งเปิด
กึ่งหมกกึ่งเปิดเฮ้ยแปลกว่ะทำเองอ๋อซื้อ โอเคมารอบเดินเบาก็ประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ฟัง โอเคช่างเสมาเบิ้ลนิดหน่อยพี่ ว้า มันก็จะเปิดหน่อย มันก็จะเปิดหน่อยเนาะ เวลาเราเบิ้ลเนาะมันก็ไม่ได้ถือว่าหมก เกินไปเนาะโอเคครับรถของช่างเสก็มีประมาณนี้นะโอเคช่างเสมีเฟซบุ๊กอะไรติดต่อที่สามารถฝากได้ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลย
อ๋อเดี๋ยวติดตามได้ที่ Facebook ชื่อช่างเสนงสูงนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปขับรถเล่นกันต่อเลยดีกว่านะ เอารวมกันเป็นคลิปเดียวกันไปเลย มา เดี๋ยวไปเจอกัน let's go